สวัสดีครับพี่น้องสายล่าทุกท่านนะครับ ครับวันนี้วันที่ 8 เดือน 10 2024 นะครับ จากช่องสายล่าอัดลม M4 นะครับ วันนี้จะทำคลิปเพื่อส่งงานให้คนใช้วิทยานะครับ ท่านสั่งเฉพาะชุดยิงนะครับพร้อม regulator ครับ ชุดยิงโลโก้ tactical สวยงามนะครับ ชุดนี้ไกสามารถล็อกได้นะครับ มี safe ด้วยครับ ถ้าเราขึ้นโหลดแล้วเราไม่อยากยิงล็อกไกเลยครับ ล็อกไกแล้วถ้าล็อกไกแล้วไม่สามารถยิงได้นะครับ ข้างๆระบบมันสวยเหมือนเดิมนะครับ ข้างท้ายเป็นข้างท้ายพับได้นะครับ สามารถดึงถอยหลังได้ดึงเข้า regulator ถ้าท่านไหนอยากเล่นความแรงนะครับ ให้ปรับตัวนี้เลยครับ เอาหลอดตัวนี้ออก ม้วนออกแล้วก็ปรับลมได้เลยนะครับ ชุดไกจบแล้ว เรามาดูของแถมกันนะครับ มีโมอลูมิเนียมบรรจุได้ 11 นัดครับ เป็นโม automatic นะครับ แล้วก็ชุด O-ring ซ่อมวาล์วนะครับ หนึ่งชุดพร้อมส่งเลยครับ ขอบคุณท่านมากนะที่ไว้วางใจนะครับ ถ้าท่านไหนอยากได้ก็ติดต่อทาง ID Line มาเลยครับ สอบถามรายละเอียดสินค้าก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไว้วางใจนะครับ ขอบคุณมากครับ